ที่สวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรีครับมีการจัดพิธีรับขวัญสมาชิกใหม่ซึ่งเป็นลูกช้างครับ ที่ปางช้างสวนนงนุชพัทยาครับนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาพร้อมด้วยพระครูเกษมกิตติโสพลหรือว่าอาจารย์จ่อยเจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตครับร่วมพิธีเสริมสิริมงคลคล้องพวงมาลัยรับขวัญลูกช้างและมีการจัดขบวนนางรำและโขลงช้างกว่า50เชือกเข้าร่วมในพิธีรับขวัญลูกช้างด้วยซึ่งเป็นลูกช้างสมาชิกใหม่ล่าสุดที่เกิดกับพังสาหร่ายและพลายนิ่งหน่องเป็นช้างเชือกที่4ของปีครับและเป็นช้างที่คลอดในสวนนงนุชพัทยาลำดับที่108เลยมีการตั้งชื่อว่าพลายบุญมากครับตั้งชื่อว่าพลายบุญมากเพราะว่า ย้อนไปก่อนหน้านี้18สิงหาคมแม่ช้างก็คือพังสาหร่ายเนี่ยเกิดถุงน้ำคร่ำแตกออกมาแล้วซึ่งโดยปกติเนี่ยช้างที่ถุงน้ำคร่ำแตกก็น่าจะคลอดลูกตามธรรมชาติแต่ปรากฏว่าเวลาหลังจากนั้นผ่านไปถึง2วันลูกช้างก็ยังไม่ออกมาสัตวแพทย์ก็เลยเป็นกังวลอย่างมากนะครับเพราะเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยลูกช้างน่าจะมีโอกาสตายในท้องเนี่ยสูงมากจากนั้น2วันผ่านมาอย่างที่ว่าครับ20สิงหาคมเวลาเที่ยงคืนเสร็จปรากฏว่าลูกช้างก็คลอดออกมาและทั้งแม่ช้างทั้งลูกช้างก็สุขภาพแข็งแรงดีนะครับเบื้องต้นทางสวนนงนุชจึงได้จัดทีมสัตวแพทย์และควานช้างดูแลทางนี้ทางปางช้างสวนนงนุชพัทยามีหนังสือรับรองมาตรฐานการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้างจากกรมปศุสัตว์และสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติเป็นแห่งแรกของประเทศไทยด้วยครับ